โดนอีกแล้วครับป๋าแจ้ครับ วันนี้นะป๋าวันนี้ ออกไป ออกวะออกวะ เอาเอา มาแล้ว ออกวะ
ยัง
บ่ออกเลย
ไปแล้วไปอยู่
เอาเอา บ่ออกเลยตา
มันไม่ออก
เป็นปลาหรือขอน <laughs> ปลาหรือขอน เอา ให้ได้เลยตัวนี้ <laughs> คุณเรียนด้วยไกลครับ
ให้มันเหลืออยู่ในนั้นก่อน
อยู่ในแองกันแหละ ครับคุณอยู่ไกลอยู่ในแองคนน่ะ
มาแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไปแล้ว เอามายังไหนนี่คือยังแนวนั้นไม่ยังไหนคือยังนั้น เอาแนวนางวะ เอาแนวนางวะ เอา เอา
แต่มาดิ
เพิ่นครับเพิ่นนะเพิ่นอ่ะ
ว่าข้างคนเขาขึ้นเรื่อง
อีกสองเอาสามสองข้าง แม่นครับถ้าคุณถึกดีอยู่ แล้วทางนี้เอาขึ้นได้วะนี่
รีดที่ปอนมันเขาเจ้า
120 100 ปอนด์ ได้ ไม่ยอมขึ้นได้ปะ
ไม่ยอมขึ้นเลยวะ
ยังเรียนดอกเสืออยู่ด้วยนี่ ตัวเบรกว่าเรียนเลยนะ นิ่งอยู่แต่ว่าปลามันกวนน้ำ
ผมทำเราอย่างว่า
ตามคุณเอาขึ้นมาได้นะทางคุณเนาะ โอ้ ถ้าคุณกับงานที่กัน โอ้โหตัวใหญ่กันเลยนี่ว่างัดกันติคือ
เรื่องเป็นการ
โอ้เอา ส่วนถึงดีกาเลยดอกนี่ ปลาขึ้นอยู่ไกลคนปลาบ่ยอมฟูเลย ถ้าคุณจะงัดอยู่ครับคุณถ้าคุณ
หมาป่าอยู่ ของผมคือขั้น
เอา ยืนสูเอาไว้ครับต้องนอนสูเอาโอ้
เอาไป คน ฟังไง
ปลาก็บ่ขึ้นละปลา ฮะ ปลาบ่ยอมฟูแล้วโอ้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 ออกอย่างเดียวออกอย่างเดียว ออกอย่างเดียวออกอย่างเดียวโอ้โอ้
เอาไว้
เบรกไหลแล้วเบรกไหลแล้ว
ไหลเลย ตัวหน่อย ของแก่นี่
เปลี่ยนวะตาเปลี่ยนวะ ไหววะเนี่ย ต้องเอาว่าไหวยังไหวอยู่ครับตอนนี้ยังไหวอยู่ ยังไหวครับยังไหว
ไม่เพิ่น
พ่อแก่
บ่
พ่อแก่
ไปแจ้ไปแจ้จัดแล้ว
มันซื้อหลอกไม่สิ
เออ
โทษ
ข้าว่าพ่อหิน
โดนนะครับ
นอนบนลูกสามลูกสี่
โอ้ยลอยแล้วลอยแล้ว
โอ้โหที่ไกลกว่าน่ะ เออ เอา ยืนเหรียญเอาไว้ครับต้องนอนแล้วแค่นี้ คุณกระถึก
พูดไปทาเอาอยู่ทางล่างพุ่น
บ่รู้บ่ครับนี่นอนเลยบ่นับ10บ่ โอ้นับ10ครับ ของแท้ มาสองคนเหรอ
มาอยู่สี่คนสองสาม
โอ้นี่สิ
เดี๋ยวมอไซค์มาเพิ่นมาพอดีเลยมานำเพิ่น
โอ้ เอ็น อ๋อขึ้นอยู่ไกล ปลามกับ
เอาลงมานี่เดี๋ยว
มันไหลกับฟังแล้วครับเนี่ยไหลกับฟังแล้ว
งัด งัดให้แก้งัด ผู้ลอยเหรอ
ไม่แล้วไม่ยอม
ถึงมันนะเด้
โอ้อยู่ปลายน้ำพุ่นน่ะ ว้าด ลอยแล้วลอยแล้วปลาลอยแล้วไปเลยครับไปเลย
โอ้ปลาบึกเลยนะ
เอาเบิกไงนั่นหาเบิกไงนั่น ตัวมันฟูมาเศร้าอีกแล้วไอ้เห็น บอกว่าจะถีกเด้อว่า
โอ้ปลา
ถีกของเราอีหลีวะ
ตัวนี้เว้ย
อย่าบังครับอย่าบังเฟรมอย่าบังเฟรมเออโอ้
มันเมื่อยเลยนี่
แม่นเมื่อตรงมาเศร้านี่ปลาฮะ เอาเอา มันสีแรงกับฟังเองครับถ่าเสียบได้ทั้งคุณอ่ะ มือตักอยู่ใส่เนาะมือตักนี่ ต้องเรียนหอดใส่แล้ว ว่ะ โอ้
ใหญ่แห้งตัวนี้บ่รู้30ได้อีดอก
โอ้คุณอ่ะโอ้นี่ไกลคน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วอ๋อเห็นตัวแท้ตัวนี้
ขวาวะ
เห็นตัวปลาอยู่ปลาปลาปลานั่นแหละ
หลังเขาดำออกหมดแล้ว
อยู่สีเถียงหน้าพอดี
โอ้ยบ่มีปืนนะ
มีปืนมาปะ
บ่มี
บ่ได้เอามาแล้ว
รอบไป เมื่อกี้หมาลอกกูเป็นไม่เลย ไม่ต้องจับไม่ต้องเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยครับ บอกว่าได้อยู่ได้อยู่
ไม่มันเข้าฝั่งเขาละ
มันเขาฟังแล้วนะ ได้เด้อตัวนี้เด้อ ลงเลยครับลงเสียบเลย โอ้ โอ้เอา
อันมาเลย
ปะ
มันจะขาย
ยานมันคายน่ะเลี้ยวยานมันคายอันนี้ดอกเพชรน่ะ เอา ลุกแล้วครับลุกแล้วครับนับ10ไม่อยู่ครับลุกแล้วครับ อันเลยครับ
หมดแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว โอ้ เอาเบิ่งหน้าเนี่ยเบิ่งหน้าเนี่ย สู้วะสู้วะยังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่ <laughs> โอ้ ปลาเลียนออกอีกแล้วฮะ ปลาเลียนออกอีกแล้ว
ไม่แล่นไม่แล่น
ฮะ เลียนวะ
ไม่แล่น
เอา ไปไปครับเอาสายเอาไป อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้ว เห็นตัวแท้ตัวนี้ ปลาเลี้ยงเขาอีกแล้วนี่ ปลาเลี้ยงเขาอีกแล้วนี่ แม่นสิเลี้ยงเขามาหาปลาอีกแล้วนี่ เอาเดี๋ยวหลังว่างหลังว่าง
ลงไปใส่กัน ได้จับลงไปใส่กัน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เออนี่ของแท้เอา
ขอพร้อมกันทั้งสองอันเลย
เอา มาเลยครับดึงมาเลยงานกับฟังเลย เอานี่ปลานี่มาถึงแล้วนี่ปลาอยู่นี่แล้วนี่เอาครับลุ้นครับลุ้น
คู่ซื้อครับ งอนอยู่ของข่อย
เอาใหญ่สำไหน เบิ่งตัวปลาเอาอุ้ยอ๋อโถเอาเบิ่งครับถือค้าง อู้นิดเดียวเอาไหมยิ้มยิ้มยิ้มนิดเดียวนิดเดียว
มันนะยืนมัน
ใจเย็นใจเย็นใส่ทีเดียวเด้ออย่าไหลเทียเด้อใจเย็นเด้อเอาพร้อมกันเอาหนึ่งสองสามมาเลยเร็วขึ้นโอ้อีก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 
มันเขาโอ้ยมันล่าตัวนี้
บิ๊กจับไปมามันครับจับสายเบ็ดนะสายเบ็ดนะเอา อุ้ย อุ้ยเอา
ลากขึ้นลาก
ครับเอาละไกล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 ครับไกลไกลไกล
ขึ้นไปลากขึ้นไป
ไกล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  โอ้ย โอ้ เอาใส่เลยใส่เลยโอ้